ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านจันสุดารักพลเมืองกันต่อค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านรองก็ได้พูดถึงกิจกรรมที่มีการดำเนินงานมาในช่วงของการขับเคลื่อนแนวนโยบายมาละทีนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนก็จะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ำหรือว่าขยายความสักนิดได้ไหมคะว่ากระทรวงมีแนวทางในการขับเคลื่อนอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ต่อคะ
ค่ะก็เริ่มต้น ปีนี้เป็นวันนี้ก็เป็นวันแรกของ
ค่ะ
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เริ่ม แสดงเจตนารมณ์นะคะ
อืม
ในการที่เราจะสร้างค่านิยมไทยนะคะสร้างสังคมไทยเป็นสุขโดยกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็เครือข่ายนะคะทั้งเครือข่ายที่เป็นศาสนาหลักห้าศาสนานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ศิลปินแห่งชาตินะคะสภาวัฒนธรรมเครือข่ายวัฒนธรรมแล้วก็เครือข่ายที่เป็นเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ย
ค่ะ
ได้ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ซึ่งเราจัดขึ้นที่โรงละครแห่งชาตินะคะแสดงเจตนารมณ์ว่าเราจะผนึกกำลังกันนะคะที่จะ
อืม
สืบทอดนะคะในเรื่องของค่านิยมไทยซึ่งมีมาอยู่ยาวนานแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางส่วนก็ฟื้นฟูขึ้นมานะคะบางส่วนก็คงจะต้อง มีการขับเคลื่อนให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
อา ค่ะ
ก็จะอยู่เป็นสาระของค่านิยมสิบสองประการเนี่ยเราก็จะร่วมกันขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งหน่วยงานภายใต้การดูแลของกระทรวงวัฒนธรรมก็มีหลากหลายหน่วยงานมากๆซึ่งเราก็คงจะทำพร้อมๆกันทุกๆหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำร่วมกับภาคส่วนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงก็พยายามที่จะมีการเชื่อมโยงกับหลากหลายกระทรวงใช่ไหมคะในส่วนงานที่เราต้องมาเชื่อมโยงกันนะคะทีนี้ค่ะเรามีโครงการหรือว่ากิจกรรมอะไรดีๆเด็ดๆในช่วงนี้ที่ทางกระทรวงอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบคะ
ค่ะ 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 ในส่วนของการแสดงเจตนารมณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในระยะต่อไปเนี่ยก็คงเป็นการสร้าง เป็นการสร้างเครือข่ายที่จะขับเคลื่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เช่นก็จะมีการบูรณาการกับองค์กรภาค เอกชนแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะในการที่จะ
ค่ะ
สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของค่านิยมนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ องค์กรเอกชนแล้วก็ธุรกิจเนี่ยก็จะดำเนินการในลักษณะขององค์กรเพื่อสังคมนะคะแล้วก็ในระยะต่อไป
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยเราก็พยายามจะเผยแพร่สาระของค่านิยมสิบสองประการให้ออกไปอย่างกว้างขวางเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะจัดทำเป็นบัตรพกพานะคะซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติที่สำคัญสองท่านซึ่งเพิ่งล่วงลับไปนะคะก็คือ
อืม ค่ะ
คุณถวัลย์ ดัชนีแล้วก็อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำนะคะก็จะนำผลงานศิลปะของท่านเนี่ยมาจัดพิมพ์ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสาระของค่านิยมสิบสองประการนะคะซึ่งก็จะพิมพ์เป็นจำนวนมากพอสมควรเลยก็จะเผยแพร่ไป
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
ยังกลุ่มเป้าหมายนะคะเด็กเยาวชนนะคะรวมทั้งสถานศึกษาต่างๆแล้วก็องค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็เตรียมที่จะมีการประกวดการบรรยายธรรมนะคะเป้าหมายหลักก็จะเป็นเด็กตั้งแต่ระดับประถมขึ้นมาเลยนะคะก็จะให้เป็นกระบวนการหนึ่งของการที่ประกวดบรรยายธรรมเนี่ยเด็กเขาก็จะได้มีโอกาสที่จะต้องไปศึกษาลงลึกนะคะในเรื่องของค่านิยมแล้วก็มาจัดทำเป็นคำบรรยายนะคะแล้วก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาจะฝึก
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาทักษะแล้วก็บุคลิกภาพเขาด้วยนอกเหนือจากการที่ได้มีการแสดงออกถึงความสามารถแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่จะเป็นการส่งเสริมการเผยแพร่ค่านิยมสิบสองประการนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะดำเนินการในระยะนี้ก็คือ
อืม
ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนะคะที่สยามพารากอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการจัดงานเด็กไทยกับ ไอ ที นะคะซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็จะไปร่วม
อ๋อ
จัดในหัวข้อของ ค่านิยมไทยสร้างสังคมเป็นสุขนะคะก็จะเป็นการเชิญชวนให้
ค่ะ
เด็กแล้วก็เยาวชนนะคะนักศึกษาเนี่ยได้นำผลงานคลิปวิดีโอนะคะแต่เป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับค่านิยม สิบสองประการเนี่ย
อืม ค่ะ
มาประกวดกันนะคะแล้วก็จะมีรางวัลที่เป็นทุนการศึกษาที่มีจำนวนมากพอสมควรเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นการสนับสนุนให้ เด็กแล้วก็เยาวชนนะคะนักศึกษาเนี่ยได้ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับค่านิยม สิบสอง ประการนะคะแล้วก็นำมา
อืม
วิเคราะห์เป็นเนื้อหาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะเอาไปเผยแพร่ต่อนะคะก็เป็นประโยชน์แล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีการจัดทำเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ที่เป็นเกม ที่เด็กจะได้มีประสบการณ์ตรงนะคะเข้าไป เล่นเกมแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นการทดสอบตัวเองว่า ค่านิยม สิบสอง ประการเนี่ยเรามีอยู่ในลักษณะไหนบ้างมีอยู่แค่ไหนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนให้ ทีมที่มีความสามารถในการผลิตคลิปวิดีโอเนี่ย
ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ
ได้ส่งผลงานเยอะเยอะๆค่ะสอบถามรายละเอียดที่สายด่วนหนึ่งเจ็ดหกห้านะคะ
ค่ะ หนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ
ค่ะสายด่วนวัฒนธรรมตลอด
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมคะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะนะคะ หนึ่งเจ็ดหกห้า
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็จะมีการจัดงานวันที่ สิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้าค่ะ
สิบแปดสิบเก้าตุลาคมนี้ที่สยามพารากอนนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ นะคะ นอกจากนี้แล้วกิจกรรมที่เราลงไปในส่วนของภูมิภาคก็ยังคงมีด้วยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ยังมีอยู่ค่ะแล้วก็จะมีการสร้างภาพยนตร์นะคะทั้ง
อ๋อ
ภาพยนตร์สั้นแล้วก็ภาพยนตร์ยาวที่เป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับค่านิยมแล้วก็ความเป็นไทยนะคะ
ค่ะ
เผยแพร่ออกไปขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้นเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีการผลิตสื่อในลักษณะต่างๆเผยแพร่ออกไปนอกจากผลที่ได้มีการดำเนินการตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีผลผลิตออกมาในช่วงนี้นะคะเราก็จะดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็คงคงจะมีกิจกรรมออกมาอย่างหลากหลายอย่างต่อเนื่องค่ะที่เป็นเรื่องของการ
อืมค่ะ
สร้างค่านิยมไทยนะคะ
แล้วก็ดึงให้ประชาชน ทุกเพศทุกวัยเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด จริงๆแล้วที่ผ่านมาในช่วงระยะแรกๆที่เริ่มต้นการขับเคลื่อนนโยบายก็มีนะคะมีเป็นสื่อโฆษณาหรือว่าเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของทางกระทรวงออกมาให้เราเห็นเหมือนกันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะมีโอกาสได้เห็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ท่านรองปลัดได้ฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งค่ะให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับค่านิยมสิบสองประการนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะเด็กแล้วก็เยาวชน ได้มีการสืบทอดในเรื่องของค่านิยมสิบสองประการนะคะถ้าลองศึกษาในรายละเอียดแล้วเนี่ยจะเป็น ค่านิยมคือสิ่งที่มีการประพฤติปฏิบัติในสังคมนะคะเราเป็นเรื่องที่ดีๆเนี่ยอยู่กับตัวเรามาโดยตลอดตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บางส่วนอาจจะมีการลืมเลือนไปนะคะบางก็คงต้องช่วยกันฟื้นฟูก็คิดว่าครอบครัวก็เป็นสถาบันที่สำคัญนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการปลูกฝังค่านิยม
ค่ะ ค่ะ
สิบสองประการเนี่ยนะคะให้มีขึ้นในเด็ก ที่เป็นบุตรหลานของท่านนะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยแล้วก็สามารถปลูกฝังจนกระทั่งติดเป็นคุณลักษณะที่ดีงาม ในแต่ละคนได้อย่างยาวนานด้วยค่ะ
อืมนะคะ
ก็อยากจะขอฝากท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ
ใช่นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทภารกิจที่มีความสำคัญอย่างมากของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะในการส่งเสริมเอกลักษณ์ส่งเสริมค่านิยมของความเป็นไทยนะคะแล้วก็ส่งเสริมค่านิยมหลักสิบสองประการที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่ในตอนนี้ด้วยซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทุกกิจกรรมของทางกระทรวงวัฒนธรรมได้นะคะหรือว่าจะไปเข้าชมในเว็บไซต์ของทางกระทรวงก็ได้นะคะท่านรองปลัดก็จะมีข่าวสารที่น่าสนใจของทางกระทรวงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเผยแพร่อยู่โดยตลอดเลยค่ะหรือถ้าจะสอบถามรายละเอียดก็
นะคะ ค่ะ
สั้นๆค่ะหนึ่งเจ็ดหกห้าค่ะได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ได้ทุกเรื่องเลยนะคะวันนี้น่าจะได้เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านรองปลัดนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณจันสุดารักพลเมืองค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านรองปลัดและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการถอดสลักข่าวคืนวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ